สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพ่อค้าระทมทำลอตเตอรี่ลูกค้าหาย สามสิบ ใบมีเลขชุด สิบห้า ใบรางวัล เก้าสิบ ล้านด้วยวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่สภ.แสนสุขจังหวัดชลบุรีนายวิเชียร อินทิจักรอายุ หกสิบสาม ปีพ่อค้าลอตเตอรี่ชาวจังหวัดเลยได้นำหลักฐานเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ไปถ่ายเอกสารไว้คือเลข สี่สองสี่หกแปดศูนย์ จำนวน สิบห้า ใบเลข แปดเจ็ดหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ จำนวน ห้า ใบเลข ห้าเจ็ดหกสี่สองหก จำนวน ห้า ใบและเลข ห้าเจ็ดหกสี่สองเจ็ด จำนวนทั้งหมด สามสิบ ใบเขาแจ้งความลงบันทึกประจำวันกับพนักงานสอบสวนสภ.แสนสุขเนื่องจากได้ทำสลากกินแบ่งตัวจริงหายบริเวณชายหาดบางแสนตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีซึ่งไม่รู้ว่าจุดไหนก็หวังว่าหากมีคนเจอและจะนำกลับมาคืนเจ้าหน้าที่ตำรวจจากการสอบถามนายวิเชียรเปิดเผยว่าไม่สามารถจำได้ว่าหายตรงไหนพอลูกค้าโทรศัพท์มาสั่งก็ได้ดึงออกจากแผงนำไปใส่กระเป๋าไว้ซึ่งได้เดินขายตั้งแต่วันที่ สิบ มิถุนายนและลูกค้าบอกว่าจะมารับวันที่ สิบห้า มิถุนายนแล้วจ่ายเงินแต่ระหว่างนั้นได้มีการควักออกควักเข้าโดยที่ไม่รู้ตัวว่าหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่วันนี้จึงได้เดินทางมาลงบันทึกประจำวันเพื่อเป็นหลักฐานไม่ให้เกิดปัญหาตามมาทีหลังหากเลขรางวัลออกพร้อมฝากวอนถ้ามีคนเจอขอให้นำมาก่อนออกรางวัลงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้และจะได้ถอนแจ้งความอีกทั้งสลากยังมีมูลค่ามากถึง สามพัน บาทซึ่งตรงนี้เป็นกำไรที่จะได้แต่ถ้าหากออกรางวัลที่หนึ่งชุดเลข สิบห้า ใบจะมีมูลค่า เก้าสิบ ล้านบาทชุด ห้า ใบจะมีมูลค่า สามสิบ ล้านบาทอีกด้วยขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกล่าวว่าผู้ที่เก็บได้นำไปเป็นของตัวเองถือว่ามีความผิดทางกฎหมายอีกทั้งตอนนี้ยังมีการแจ้งความอายัดไว้แล้วหากสลากกินแบ่งออกเลขดังกล่าวขึ้นมาก็ไม่สามารถที่จะไปขึ้นเงินได้จึงอยากให้นำมาคืนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แสนสุขขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ